สวัสดีครับ
นี่ก็จะมาสอบถามนะครับแนวทางโค้งสุดท้ายของเจวันนะครับ
ค่ะ
ว่ามีหยังมาฝากให้ เอฟ ซี บ่น้อครับมื้อนี้
ค่ะ ก็ มันก็เอาเลขมันฝันเนาะ แต่ต่องวดมันก็ฝันได้ อั่น สามห้าเก้า เนาะ ตั้งแต่ต่องวดน่ะ ฝันได้สามห้าเก้า
อ๋อ ฝันได้สามห้าเก้านะครับ
ครับ
ค่ะ
เนาะเจวันฝันได้สามห้าเก้านะครับ
กับหนึ่ง ค่ะ กับ อั่น หนึ่งห้าเก้านี่ล่ะที่มันฝันได้
กับหนึ่งห้าเก้าอันนี้เป็นเลขความฝันของเจ้าของเลยแม่นบ่ครับ
ค่ะตั้งแต่ต่องวดนี่ อันนี้คือความฝันแต่ต่องวด
อ๋ออ่าฝันว่าจั่งใดพอสิเล่าให้ฟังได้บ่ครับไอ้ตัวฝันที่ที่ฝันต่องวดนี่ครับ
อั่น ก็มีแต่เป็นตัวเลขมาซื่อซื่อ
อ๋อปู่ปู่มาบอกแม่นบ่ครับ
จ้ะ ค่ะคือจั่งเพิ่นมาเว้า ทั้งวัน อั่น บัดนี้ก็เลยฝันได้ตัวนี้แล้ว
ครับ
เลย อั่น ปู่เลยมาเต้น เต้นแล้วก็มาบอกก็ตัวนี้เดะ
ครับ
ค่ะ แล้วปู่ ปู่เต้นมื้อนั้น ปู่เลยบอกว่า พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าเฒ่า
อ๋อ ครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อลูกว่าซั้น
สาธุ สาธ
อ๋อเพิ่น
มันก็เลยว่าผู้เฒ่ามันก็ตีเป็นเก้าอยู่แล้ว
ุ
ครับอ๋อปู่เพิ่นว่าเพิ่นเฒ่าคักแล้วแม่นบ่ครับเพิ่นก็เลยว่าจะ
จ้ะ ค่ะ ตั้งแต่ต่องวดเพิ่นแม่นตั้งแต่ต่องวดเพิ่นว่า
พ่อเฒ่าเฒ่าว่าติครับ
อั่น พ่อบอกเลขบ่ฮอดร้อยตัวเดะล่ะ
อ๋อ
พ่อบอกแค่เก้าสิบเก้าตัวหนึ่ง เก้าสิบเก้าตัว
อ๋อ ครับ
อั่น สิเอาแล้วบ่ เหลือตั้งสิบห้ามื้อเลาว่า
อ๋อ
เหลือตั้งว่าสิบห้ามื้อ เลายัง ตั้งแต่มื้อแรก
อ๋อพอพอพอบอกนี่ก็คือ
แม่น
เก้าเก้านี่เนาะ
ค่ะ เก้าเก้ากับ อั่น
เก้าเก้ากับหนึ่งห้า
หนึ่งห้า ค่ะ แต่ต่องวดนั้น ที่ว่า วันที่ มันเหลือตั้งสิบห้ามื้อ คือสิให้บอกไวแท้ เลาว่าจั่งซี้นะ
อ๋อครับมันเหลือตั้งสิบห้ามื้อว่าติครับ
ค่ะ เหลือตั้งว่าสิบห้ามื้อ
อ๋อ
นั่นล่ะ
จ่าย
แต่ แต่สิบห้านี่ก็ไปซื้อมาแล้ว
อ๋อนะครับ
จ้ะซื้อตั้งแต่ต่องวดนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ เห็นปู่เว้าดู๋ก็
เลขจันทร์เลขหนึ่งคืนได้
ไปเอาก่อนนะ
ครับ
ไปบิ๊กซีพอดีมื้อนั้นเลยไปเห็น
ทุกกรณี
อ๋อไปเห็นอยู่ Big C ว่าติครับ
ค่ะ คน คนละส่วนกับของเสี่ยเอกนี่ <chuckles> เสี่ยง
ครับ
เสี่ยงไว้ <chuckles>
เดไม่ไกลทุกเจเดเดครับโอ
อ๋
้
ค่ะ
อเสี่ยงไว้นะครับเนาะ
ครับอ๋อเอาตัวนี้นํครับ
ค่ะ หนึ่ง
ห้าสิบหนึ่งหาเนาะครับเนาะที่เจวัดเพิ่นร้อยซื้อไว้
แม่น อันนี้อันนี้หนึ่งห้านี่ก็เผื่อมีรางวัลเนาะ หั้นถ้าแม่นบ่
ครับ
จ้ะ
ครับเผื่อมีรางวัลนะครับเนาะ
ค่ะเราก็บ่รู้ว่าสิเอาตัวใดล่ะ ค่ะ ก็ให้เป็น
ครับ
เดี๋ยวก็มาที่
แนวทางไว้
ครับ
ไปกันเดี๋ยวมันครบตัวนี้ก่อนสองนาที
จ้ะแต่ว่า บัดนี้มาฝัน ฝันมื้อวานนี้
ครับ
ฝันเห็นพ่อ พ่อที่เพิ่นเสียไปแล้ว
อ๋อครับ
แล้วก็ฝันเห็นบ้านย่า ย่าที่เพิ่นก็เสียไปแล้วคือกัน
ครับ
เอ้า บัดนี้บ้านเลขที่เพิ่นน่ะแปดสิบเอ็ด
อ๋อครับ
แต่ว่า อั่น ในความฝันนี่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ให้แฟนน่ะ
ครับ ครับ
ศูนย์คักศูนย์แหน่ เลยว่าเลขสิบ่มีศูนย์บ่
ครับ
เลยว่าจั่งซี้
อ๋อ
มันก็มักเลขศูนย์อยู่แล้ว เพราะว่า อั่น ตั้งแต่ต่องวดน่ะ ปู่เลา เลาเต้นแม่นบ่
อ่า
เลาก็เลย อั่น บอกว่าน่ะไปเอาไม้เท้ามาให้พ่อแหน่ ไปเอาไม้เท้ามาให้พ่อ เลยเอาไม้เท้ามาให้เลา
ครับ
เลาก็ยกไม้เท้าขึ้นแม่นบ่
อ๋อครับ
แล้ว ต้องไปเบิ่งคลิปที่เลา
ที่
มื้อนั้นเสี่ยจวนมาเลี้ยง เลี้ยงปู่เนาะ
ครับ
ปู่ยกไม้เท้าขึ้นแล้วปู่เอามือข้างนี้เนาะ
ครับ
อืมเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
ลูบเกล็ดไม้เท้า
ครับ
ลูบ ลูบเกล็ดไม้เท้าลงมา
อ่าเช็ดออกลูกขึ้นมารถ
ครับ
จนสุดหางเดะ
อ่า
อ๋อ ครับ
แต่มือนี่ยกข้างนี้แม่นบ่
ตามสบายจ้ะตามสบาย
ตามสบายเลยครับอ่าเข้า
ครับ
บัดนี้
มาพี่เข้ามาพี่เจเข้ามา
ยกไม้เท้าขึ้น
ครับ
เลาเลยถามมันว่าไม้ ไม้เท้านี่ ไปเบิ่งเลาตอนเลา เลากระซิบน่ะเลา
นะเข้านี่ลูก
ตะวันฟังเลยค่ะ
ถามน่ะ จ้ะ
ครับ
อ่าเช็ดออก
เปิดไปนี่จ้ะ
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้วเน็บแล้วค่ะ
เลาก็เลยถามว่าไม้เท้านี่มีเจ็ดบ่ มันก็เลยว่ามีเจ็ด
ครับ
บัดนี้เบิ่งมือพ่อ พ่อยกมือจักนิ้ว เลาก็เลยยกขึ้นมาจั่งซี้ เจ้าอีข้างนี้เลายกจั่งซี้
อ๋อ นะครับเนาะ
เห็นบ่ ที่ตอนเลาเต้นน่ะ
จ้า
ครับ
แล้วบัดนี้ไม้เท้าเลาก็ยกตลอด
จ้า
อ๋อ ก็ก็คือจะเป็น
ค่ะ
เจ๊วรรณนี่ตีเป็นตัวใดน้อครับ
ตีตีเป็นตัวไหนคะคุณวันตีเป็นตัวไหน
ไม้เท้าก็มีเจ็ดอยู่แล้ว
จ้า
มันก็ตีเป็นเจ็ด
จ้า
อืม
แล้วอันนี้ก็ศูนย์ อันนี้ก็ห้า
จ้า จ้า
ครับ
แต่ว่าบัดนี้ปู่บอกว่าให้เอาศูนย์ไว้ข้างหลัง
จ้า
มันก็เลยตีเป็นเจ็ดห้าศูนย์
จ้า
อ๋อ นะครับ
จ้ะ
เจ๊วรรณก็เลย
ห้าเนี่ยแม่นจ้ะ ห้าศูนย์นี่
ตีเป็น เจ็ดห้าศูนย์นะครับเนาะ
ก็ไปซื้อคือกัน
จ้า
ตั้งแต่ต่องวด เพราะว่า
อันนี้เกวันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ อันนี้เกวันเพิ่นก็มี
ห้าศูนย์
ครับ
เส้นเป็นพิเศษ
กลับออกห้าศูนย์ศูนย์ห้า
เกวันแล้วก็มีเสียดเป็นมีเส้นเป็นพิเศษของเรานะครับเนาะ
เพราะว่า ฝันเห็นพ่อยามใดนี่
เกวัน
บ่ บ่ทะเบียนรถ บ่เคยออกอายุเลาจักเทื่อดอก
จ้า
งวดว่างหั้นฝันเห็นพ่อ
ครับ
ทะเบียนรถเจ็ดเก้าศูนย์สอง ก็
ครับ
เก้าศูนย์สอง
ออกเจ็ดเก้า
ครับ
มันก็ซื้อเจ็ดเก้าล่ะ
อ๋อ
จ้ะ
นี่นะครับ
แล้วอายุท่านเท่าไหร่อะคะ
ประมาณห้าสิบเจ็ดปีจ้ะ เพราะว่าเสียสี่ปีแล้ว
เจ็ด
อ่า
อ๋อ
ห้า ก็สิประมาณห้าสิบเจ็ดปี
ห้า ศูนย์
อ๋อ ครับ
อ่า
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบหกสิเข้าห้าสิบเจ็ดแม่นจ้ะ
อ๋อ นะครับ ก็เข้ากันครับเลขที่ปู่มาบอกพอดีนะครับเนาะ
แม่น บ้านเลขที่ค่ะ บ้านเลขที่ บุ แม่ครูหอมหวน
อ๋อ
ห้าเจ็ดศูนย์
อ๋อ ห้าเจ็ดศูนย์
ปู่เททองฝันว่าเขาเอาปืนมายิงใส่บ้าน
อ๋อ
ค่ะ เอาปืนมายิงใส่บ้านแม่ครู
ครับ
จ้ะ สามนัด บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์นี่ล่ะ
อ๋อ
จ้า
แฮ่งยิงแฮ่งใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นเพิ่นว่า
อื
ค่ะ
ม
แล้วมันก็เลยว่า เอ้อ หรือสิเป็นบ้านเลขที่คือเก่า ปู่ ตั้งแต่คลิปแรกมื้อแรกปู่บอกว่า เลข บ้านเลขที่ออกหยัง ห้าเจ็ดศูนย์ออกแล้วแม่นบ่
อ๋อ ครับ
ศูนย์เจ็ดห้าก็ออกแล้ว
ครับ
แล้วเหลือหยังปู่ว่า ปู่ว่าเหลือ ให้ให้ได้กลับหลัง ศูนย์เจ็ดห้าออกแล้วเนาะ
อ่า
เจ็ดห้าศูนย์ก็ออกแล้ว
ครับ
เหลือห้าศูนย์เจ็ดทันได้ออก
อ๋อเหลือห้าศูนย์เจ็ดนะ
ห้าศูนย์เจ็ด
ก็ตรง
ครับเนาะ
ห้า
กันกับ
ครับเจ็ดห้าศูนย์
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถอันอิหยังก็ตั๊กแตน
นี่นะครับ
ตั๊กแตนปู่
จ้าหกห้าศูนย์เจ็ด
อ๋
อ่า
เนาะทะเบียนตั๊กแตน
อ
ปู่ว่าหกห้าศูนย์เจ็ดแต่ว่าพอพอขับไปซื้อเหล้า
รถ อ๋อ
สี่สิบดีกรี
ห้า
อ่า
เอาเงินไปสามสิบเก้าบาท
ศูนย์ เจ็ด
เอาเงินไปสามสิบเก้าบาท
ครับ
แต่ขาดอยู่บาทหนึ่งเขาก็บ่ลดให้พ่อเดะ
อ๋อครับ
เขาบ่ลดให้ พ่อศูนย์ว่าซั้นบาทเดียวก็บ่ลดให้พ่อ
ครับ
อืม
เลาก็ว่าพ่อศูนย์บาทเดียวน่ะ
อืม
ก็บ่ลดให้พ่อเลยศูนย์ว่าซั้นพ่อเลยศูนย์เลาก็เฮ็ดจั่งซี้เดะมื้อคืน
อืม ครับ อ๋อนะครับ
บาทเดียวก็บ่ลดพ่อเลยศูนย์
ครับ
บัดนี้ก็ตรงกับบ้านเลขที่ว่าอั่นแปดหนึ่งบัดนี้มันเลยตีมันมันศูนย์ให้เอกอะนะมันก็เลยตีเป็นศูนย์
ครับ บ้านบ้านบ้านเลขที่แปดสิบเอ็ดสวัสดีครับ
แปดสิบเอ็ดมันก็เลยเพิ่มศูนย์เข้าไปเป็นแปดหนึ่งศูนย์
อ๋อครับ
ก็ตรงกับเลขปู่บอกเมื่อคืน
อ่า
แปด
เพราะว่าเลาว่าเลาศูนย์แค่บาทเดียวน่ะ
ศูนย์นะครับ ครับ
เขาว่าอั่นเหล้าสี่สิบดีกรีเขาขายสี่สิบบาท ปู่ถือเงินไปสามสิบเก้าบาท
อ๋อ
เขาก็บ่ลดให้พ่อ
เออ
พ่อก็ขี่รถกลับคืนมาว่าซั้น
อ่า
ขี่รถกลับคืนมาทะเบียนรถพ่อว่าซั้น
ครับ
มันก็เลย เพราะว่าปู่บอกว่าให้เอาศูนย์ไว้ข้างหลัง มันก็ซื้อเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์อีกตัวหนึ่งก็คือเก้าศูนย์
อ่า อ่า
ค่ะ
อืมครับ
เก้าศูนย์ก็ตรงกับบ้านเลขที่เสี่ยจวน
อืม
แต่ว่าอันนี้มันซื้อแต่ต่องวดแล้วเก้าศูนย์น่ะ เพราะว่าปู่ว่ากินน้ำบักพร้าวยามใดน่ะก็หัวมนหัวก็มนแม่นบ่
จ้า
อ๋อนะครับ
จำได้บ่จ้าที่ว่าปู่กินน้ำบักพร้าว
ครับ
ยามปู่เพิ่นเพิ่นฉันน้ำบักพร้าวเพิ่นสิว่า เอ้า คือมนคุรู้แท้หัวคือหลอนๆเลาว่านะ
ค่ะ
แต่เลาเอามือจับมันก็เลยว่ามือนี่ก็เป็นห้า
ค่ะ
อันกลมกลมก็ต้องเป็นศูนย์
ค่ะ
ก็บ่หนีจากบ้านเลขที่คือเก่า
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็ห้าศูนย์คือเก่าวนอยู่นี่
ค่ะ
อ๋อก็ห้าศูนย์คือเก่านะครับเนาะ
แล้วบัดนี้อั่นรถที่อั่นจ้ารถที่ชนต้นไม้เนาะถอยชนต้นไม้
ค่ะ
สี่ห้าศูนย์สี่
อืม
อ๋อสี่
ก็ยังมีห้าศูนย์คือเก่าห้าศูนย์สี่ศูนย์คือเก่า
สี่ห้าศูนย์สี่นะครับรถชนต้นไม้นะครับ
แม่นรถชนต้นไม้ คนอาจสิลืมตัวนี้เด้อนี่
อืม
แต่ว่ามันเล่นหลักศูนย์
มีคนถ่ายทอดสดครับ
แต่ปู่บอกนะ
อืม
คือจั่งปู่นี่ล่ะปู่ปู่กำลังแบบว่าปรึกษากัน
สี่ห้าครับ
สี่
ของพ่อ
ปู่
ห้าศูนย์สี่ค่ะ
เขาลงไปเจ็ดโมง
ปู่น่ะปรึกษากันว่า
เขาลงจากเที่ยง
ห้าศูนย์
สิเอาตัวใดระหว่างห้ากับเก้าเพราะว่าตอนปู่มาบอกวันน่ะปู่บอกว่าเอาเทิงเจ็ดเอาเทิงเก้า
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
บัดนี้ปู่เลยมาเว้ากันนะเราสิเอาตัวใดใส่ดีฮึเดี๋ยวพ่อเบิ่งก่อนว่าซั้น
ค่ะ
เอาเจ็ดห้าซะไปเลาว่า
ค่ะ
เอาเก้าออกว่าซั้นเลาว่าเลาก็เลยเอาเจ็ดห้านั่นล่ะว่าเลยมักเลขตัวนี้เพราะหยังบ้านเลขที่ก็ห้าเจ็ดศูนย์อยู่แล้ว
อืม อ๋อ
จ้า
มันก็ซื้อบ้านเลขที่นั่นแหละกลับไปกลับมาเอา
ครับ อ๋อก็กลับไปกลับมาเอานะครับเนาะ
จ้า ค่ะคือปู่ว่านั่นล่ะรถพ่อพ่อขี่กลับไปกลับมา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็บ่ถิ้มจากบ้านเลขที่ห้าศูนย์เจ็ดก็ขี่กลับไปกลับมาเราก็กลับไปกลับมาล่ะตัวนี้ล่ะแต่ไม่มีหก
ครับ
ค่ะ
กินน้ำบักพร้าวก็ไม่มีหก
ครับ อ๋อกินน้ำมะพร้าวก็บ่มีหก
เราก็เราก็ตัดหกออกไปก็ได้หรือว่าผู้ใดมักหกก็เอาหกไว้ก็ได้แต่ว่าในของวันนี้คือบ่มักหกวันมักเก้า
ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อนะครับ
ค่ะวันมักเก้าเพราะว่าปู่อั่นมื้อเช้านี้ให้แต่งขันให้ใส่ค่ายสามสิบเก้าบาท
ค่ะ
อ๋อนะครับ
แต่งขันห้า
ค่ะ
ครับ
ใส่ค่ายสามสิบเก้าบาทก็ก็เข้ากับเลขวันฝันสาม
ครับ
ค่ะ
ห้าเก้า
ค่ะ
อ๋อ
แต่ของปู่สิเป็นสามเก้าห้า
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าสามสิบเก้าบาท
ต้อง ครับ
ค่ะ
ให้แต่งขันห้ามาด้วย
อื
เป็นพันห้านะคะ
มครับ
แม่นค่ะแล้วก็ใส่คือคือจั่งงวดนั้นแม่นบ่แต่งขันห้าใส่ค่ายสิบเจ็ดบาท
ค่ะ ค่ะ
ก็ออกเจ็ดห้า
อืม
ค่ะ
แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะว่าก็ไปซื้อแต่หนึ่งเจ็ดห้าเนาะ
อันนี้ก็ให้พิจารณานะคะให้
ค่ะ
เอฟ ซี พิจารณา
ค่ะแม่นก็คือเลขน่ะปู่ว่ามันมีทั้งเจ็ดทั้งเก้าคืออันนี้เลาบอกว่าแต่ต่องวดวันเอาอั่นเพราะว่าเวลานั้นเพิ่นจะเพิ่นมันก็อยู่ใกล้เพิ่นบ่
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็สิถามตลอด
อืม
ค่ะ
อืมครับ
แล้วมันก็ฟังคลิปเพิ่นเพราะว่าเลขเลขตัวนี้นี่เพิ่นปล่อยตั้งแต่ต่องวดเลขสามห้านี่
ค่ะ
เพิ่นเว้าตั้งแต่มื้อแรกเพราะว่ามันจดไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่
ครับ
สิบหก
ค่ะ
ว่าปู่สิเว้าตัวใดหลายที่สุดแล้วคนอาจสิลืมตัวใดจั่งซี้นะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าอั่นเลาก็เลาก็ยกมือจั่งซี้เนาะ
ครับ
เลาก็ยกมือแต่จั่งซี้แม่นบ่
อ๋อครับ
โอเคโอเคนี่
ค่ะ
ครับ
บัดนี้พอยกมือข้างนี้จักนิ้ว
ครับ
เลาก็ว่าห้าแล้วข้างนี้เดะเลาก็เลยเอามาใส่นะเอาคือคือเป็นมนมนเลาว่า
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นมนเลาแต่ว่ามือเลาก็อยู่จั่งซี้อยู่
ค่ะ
ครับ
ลางคนก็อาจสิเอามารวมกัน
ค่ะ
รวมกันมื้อนั้นเลาเฮ็ดจั่งซี้เนาะ
ครับ
มันอาจหรือว่าอาจอาจจะเสี่ยงศูนย์ไว้จั่งซี้นะ
ค่ะ
ความคิดเราเนาะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้เลาก็ยกยกข้างนี้ขึ้นเลาก็บอกวันให้มาบอกคนว่าหนึ่งแปดเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเพิ่นบ่มีแรงยกมือขึ้น
ครับ
เพราะว่ามันหนึ่งแปดจั่งใดคือเป็นศูนย์มันก็เลยมันอาจสิหนึ่งแปดศูนย์บ่เพราะว่าศูนย์ศูนย์เพิ่นเสี่ยงไว้
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้แม่นบ่
อืมนะครับครับ
เอ้าคันว่าเพิ่นคันว่าเพิ่นสิเฮ็ดแปด
ค่ะ
เพิ่นก็คือบ่บ่บ่เฮ็ดอั่นแม่นบ่เพิ่นคือบ่เฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดจั่งซี้แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
คือจั่งมื้อเช้านี่ปู่เฮ็ดจั่งซี้เอารวมกัน
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ปู่บ่ได้บอก
อืม
เอารวมแม่นบ่
อืม
ค่ะแล้วบัดนี้ช่วงหลังหลังมาเลามาเฮ็ดโอเคโอเคเนี่ย
ค่ะ
อ๋อนะครับ
ค่ะ กับบ้านเลขที่เสี่ยจวนคือเก่า
อ่า
บ้านเลขที่เสี่ยจวนก็เก้าศูนย์แต่ว่าปู่เลาเว้ามื้อเช้านี้เก้าสิบสามบ้านบ้านเลขที่เสี่ยจวนเก้าสิบแต่ทำไมมีสามลงมา
อืม
อ๋อนะครับ
อืม
ก็เป็นเก้าสามคือเก่าเก้าสามสามเก้า
อืม
แต่บางคนมันก็ตีเป็นหรือสิเป็นเก้าศูนย์สามสามศูนย์เก้าจั่งซี้เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
เลขมันมีศูนย์อยู่แล้วศูนย์น่ะเพราะว่าศูนย์นี่มาอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าฝันยังไงก็ศูนย์ศูนย์
ค่ะ
ครับ
ปู่ก็ว่าพ่อก็ศูนย์แหม
ค่ะ
ครับ
พ่อไปซื้อแล้วเขาบ่ขายลดให้ก็บ่ได้ว่าซั้น
อ๋อครับ
มันก็เขียนไว้อยู่เพราะว่ามันสิเขียนไว้ตลอดแต่สิอยู่อีกหลายเล่มนะเห็นบ่เก้าศูนย์สามของเสี่ยจวน
ครับ ครับ
อันนี้ก็มันเขียนไว้ซุรอบอันนี้ก็ของมื้อเมื่อวานของเมื่อวาน
ครับ
นี่พ่อแม่สมพรมันก็ซื้อปู่บอกแม่สมพรแต่ต่องวดก็คือบอกสามเก้ากับศูนย์สี่
อืม ครับ
บอกแม่สมพรน่ะศูนย์สี่
ครับ
กับสามเก้า
ครับ
ที่บอกแม่สมพรแม่นบ่ครับ
ค่ะ แม่น
ที่บอกแม่สมพร
ค่ะ
อืม
ครับ
ตั้งแต่แม่สมพรมามื้อแรกวันที่หนึ่ง
อืม
อืมที่
ศูนย์สี่
ที่ที่ต่องวดเลยเนาะแม่สมพรมาต่องวด
กับสามเก้าแม่นค่ะแม่น
ค่ะ
อาๆ
โอ้ที่แม่สม
ครับ
เอ่อปู่บอกแม่สมพรสามเก้ากับศูนย์สี่บ่ครับ
พรมาต่องวดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ให้แม่สมพรน่ะไปขายก๋วยเตี๋ยวน่ะให้ขาย
อืม สามสิบเก้าบาท
สามสิบเก้า
เออ
สามให้ขายเท่าใด
ลูกชิ้นสามหน่วย
ลูกชิ้นสามไข่
สามไข่เด้เนาะ
อืมครับ
แม่น
ใช่
ก็เติมศูนย์เข้าไปแค่นั้นล่ะจ้ะมันก็อยู่วนอยู่จั่งซี้ล่ะ
เออ ครับ
วนอยู่ตัวเลขตัวเก่า
ก็สามศูนย์กับสี่ศูนย์
จ้า
สี่ศูนย์กับห้าศูนย์
จ้า
ค่ะ
อายุนี่ล่ะเก้าศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์นี่ล่ะเล่นหลักศูนย์
ปู่เลา
ค่ะ
มันก็มักมันก็มักหลักศูนย์คือเก่า
เดี๋ยวเดียว
เพราะว่าเลขปู่แม่นบ่
ค่ะ
นี่เพิ่นบอกแม่สมพรน่ะให้ใส่ลูกชิ้น
อืม
สามลูกสามไข่นะจ้ะใส่ลูกชิ้นสามไข่
อืม อืม
ค่ะ
อ๋อนะครับ
บ้านเลขที่เสี่ยจวนน่ะเก้าสิบอันนี้นางสมพรสิใส่สามไข่เอาเหลือสิตีเป็นตัวใดล่ะพ่อสามไข่
ครับ ครับ
สามไข่สิตีเป็นเก้าศูนย์ก็ได้เราเลยว่าจั่งซี้
อืม
อ๋อครับ
เราบอกแม่สมพรน่ะ
ครับ
เนี่ยเพราะบ้านเลขที่แม่สมพร
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
อ๋อห้าแปดสี่นะครับเนาะ
แม่สมพรสิเอาหาทิ่มได้บ่เอาทิ่มจั่งใดตัวสำคัญเลาว่า
โอ
อ๋อ้นะครับ
ค่ะ
ตัวสำคัญก็หันเอามาไว้ข้างหลังก็เลขพระสังกัจจายน์
แม่นเลยเนาะลืมลืม
ครับ
เลขพระสังกัจจายน์พากันลืมบ่จ้ะ
มาเด้อ
โอ
เก้าสี่ห้า
้
อืม
เก้าสี่ห้านะครับ
หันแม่นเราเอาแปดออกก็เหลือแต่ห้าสี่
เอา อืม
เพราะว่าหันหันแล้วนางละเก้ามันก็สิเป็นเก้าสี่ห้า
ครับ
อายุแม่ครูก็เก้าสิบสี่ก็วนอยู่นี่เพราะว่าพระสังกัจจายน์แม่ครูก็ไปเห็นอยู่อั่นหม้องอั่นหน้าอกข้างขวาของพระสังกัจจายน์เก้าสี่เห็นบ่
อืม
ครับ
อืมคนก็สิไปซื้อแต่เก้าสามลืมเก้าสี่ไปแล้วบ่นี่
อ๋อ
อืม
นะ
ครับ
อืม
อ่า
หันมานะคะ
ครับครับเปลี่ยนไป
ค่ะ
เกวันที่ฟังฟังปู่เว้ามานี่หลายๆมื้อนี่เกวันนี่มักมักเก่งออกมาแล้วนี่เกวันนี่มักตัวใดกว่าหมู่ครับ
มันก็มัก
ที่
คันแม่นเล่นหลักสี่มันสิมักสี่ สี่ศูนย์กับสี่ห้า
อ่าเกวันมักสี่ศูนย์กับสี่ห้าเนาะครับเนาะ
ค่ะ แต่หั้นให้มักหลัก หลักศูนย์นี่ มันมักสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์
อืม
อืมค่ะ
ที่เกวันที่เกวันแกะคำเว้าของปู่ออกมาแล้วครับ
สี่ศู ค่ะ
อืมเกวันสิมักสี่ศูนย์กับสี่ห้า
เพราะว่าขับรถ แต่ว่าบั้นเลขบ้านเลขที่เนี่ย ห้าเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดห้า คันสิให้มันเลือกระหว่าง ศูนย์เจ็ด กับนี่
เพราะ
มันมักเจ็ดห้าหลายกว่า
เพราะว่ารอบดึกๆไอ้เสี่ยเอกเกียนเกวันกับเจแตงโมขึ้นสามคนกับปู่ก็เว้าโดนครับเว้านำโดน
แม่นค่ะ นี่ค่ะปู่ก็เลยหมุนเลขบอลให้เบิ่ง
ครับ
ครับ
อืม
หมุนลูกบอลให้เบิ่ง เบิ่งพ่อสิ พ่อสิไป พ่อไปกองสลากน่ะ พ่อมีอั่น นี่พ่อไปเบิ่งเขาหมุนลูกบอล
ครับ
ลูกแรกนี่เป็นสีเหลือง
ครับ
สีเหลืองนี่เห็นเลขเจ็ดชัดชัด
สีเหลือง
จ้า สีเหลืองนี่เห็นเลขเจ็ดชัด
อ๋อนะครับ
อืมจ้า เลขเจ็ดนี่พ่อเห็นเลยจั่งใดเลขเจ็ดสิอยู่ข้างหน้าเลขเจ็ดน่ะ
ครับ
บัดนี้ ลูกที่สอง ลูกที่สองสีแดง
ครับ
แต่ว่าลูกที่สองสีแดงนี่บ่เห็น เขาเปลี่ยน
ครับ
เขาเปลี่ยนลูกบอล
ครับ
เขาลูก ลูกที่สองนี่เปลี่ยน บัดนี้เขาเลย เขาเลยเอาลูกใหม่ เขาเอาลูกที่สาม ลูกที่สามนี่สีขาว
ครับ
สีขาวพอเห็นชัดชัดว่าซั่น เห็นศูนย์
อ๋อครับ
เพราะว่าสีขาวมันเห็นเลขศูนย์ชัด
ค่ะ ค่ะ
นี่ล่ะค่ะนี่ บัดนี้เลาก็เลยว่า เขาลูกที่สองน่ะเขาเปลี่ยน เขาดีด เขาดีดขึ้นไปเทิง
อืมกองสลากเขาเปลี่ยน
ค่ะ
ครับ
แม่น สีน้ำเงินน่ะ บัดนี้อันนี้รางวัลที่หนึ่งเลาว่า
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งแม่นบ่ พ่อสิให้ สีน้ำเงินลูกแรกนี่เป็นสีน้ำเงินเลาว่า เห็นเลขหนึ่งว่าซั้นเลาว่า
อ๋อนะครับ
ค่ะ
เขาหมุนน่ะ หมุนออกมาหนึ่งว่าซั้น อือ
อยากจบ
ลูกที่สองนี่เป็นสีเขียว
ค่ะ
ครับ
สีเขียวนี่พ่อเห็นเป็นเก้า
ห่างจากสิบเจ็ด
อ๋อครับ
บัดนี้ลูกที่สามนี่คือเขา เขาดีดนั่นล่ะ ที่เขาดีดออกอะนะ ลูกที่สองสีแดง
ครับ ครับ
ลูกที่สองสีแดงที่เขาดีดขึ้นไปข้างเทิง นี่ เป็นสาม
ค่ะ
อันนี้ก็คือ อั่น ปู่เพิ่นเว้าเนาะค่ะเนาะ ว่าก็เขียน เขียนคำแปลของเพิ่นไว้
เพราะว่าคลิปนี้เกวันขึ้นสามคนนะครับเออรอบสุดท้ายหมู่
คืนเมื่อคืนนี่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ยิ้มแล้วรวยบ่ได้ขึ้นนำหมู่ครับ
จากที่แม่สมพรเพิ่นกลับแล้ว
ยิ้มแล้วรวยนั่งอยู่ข้างล่างท้องบ่ดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือนี่ค่ะค่ะ เพราะว่าตอนแรกเนาะลูกที่สองนี่ปู่ว่าเอ้าเขาเปลี่ยนแหมค่ะเออเป็นหยังคือเปลี่ยนว่าซั่นพ่อก็เบิ่งอยู่ว่าซั่น
ค่ะ
แต่ว่าเบิ่งจั่งใดก็เบิ่งลูกที่สองอะเบิ่งจั่งใดก็เบิ่งบ่เห็นเลยว่าซั่นเขาดีดขึ้นข้างเทิง
อืม ครับ
นี่ล่ะค่ะดีดขึ้นข้างเทิงเป็นหนึ่งเก้าสาม
ค่ะ
อืม
เพราะว่าตัวที่เขาดีดขึ้นข้างเทิงคือตัวที่สองก็คือสีแดง
ก็ยังก็ยังงูมาตัวเก่าอยู่เนาะครับเนาะ
อืม ครับ
นี่ก็คือเก้าสามปูล่ะเพราะว่านี่ค่ะ
ครับ
ครับ
ปูบอกไม่สมควรสามเก้า
อ๋อนะครับ
แต่ปูเนี่ยค่ะเก้าสามคือเก่า
ครับ
ก็วนไปวนมาก็มาบ้านเลขที่คือเก่า
โอ้แสดงว่าแสดงว่า
ค่ะ
ครับ
ห้าเจ็ดศูนย์คือเก่า
เจ็ดศูนย์นะคะ
ครับ
นี่ล่ะก็ยังวนอยู่ทะเบียนรถคือเก่า
ครับ
เพราะว่าทะเบียนรถขี่กลับไปกลับมา
ค่ะ
ครับ
ห้าศูนย์เจ็ดอาจจะมาเป็นไข่มดแดงพอสวัยก็ได้
ค่ะ
ไข่มดแดง
อ๋อครับ
นี่ค่ะเพราะว่าบัดนี้มือของมือนี้เนาะ
ครับ
จ้ะ
ของมือนี้ปู่บอกว่าให้ใส่ค่ายสามสิบเก้าบาท
ค่ะ
อ๋อครับ
ให้ใส่ค่ายสามสิบเก้าบาท
ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สิบหกกันยาพศอะไรสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปู่ว่าบ่แม่นพศสองพันห้าร้อยแปด
ครับ ครับ อ๋อครับ
ค่ะ
ค่ะพศสองพันห้าร้อยแปดก็มาตรงกันอีก
ค่ะ
ห้าศูนย์อีกห้าศูนย์แปดศูนย์อีก
ค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นยกมือ
อืม
อื
แม่นบ่ค่ะ
ม ครับ
เพราะเพราะว่าสามกับแปดตัวเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะที่วันตีเด้อ
เพราะว่าทุกช็อตเจวันจะแนมปู่สังเกตปู่ดีกว่าหมู่นะครับเนาะ
เดี๋ยวอันตัวนี้ยังก็เจเอไปเขียนลงให้เลย
ครับ
แต่สามสิบเก้าบาทปูบอกว่าเอาค่ายใส่สามสิบเก้าบาท
จ้ะ
ครับ
แต่อย่าลืมขันห้าต้องแต่งขันห้าใส่ค่ายสามสิบเก้าบาทถ้ากันจำได้บ่จ้าปูบอกว่าให้แต่งขันห้ามือที่ไปนิมนต์พระสังกัจจาย
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อครับ
ให้แต่งขันห้าแล้วก็เดินวนสามรอบ
อืมค่ะ
ครับ
พระสังกัจจายหันบ่ตีเป็นเจ็ดก็ตีเป็นเก้า
อื
ค่ะ
ม
มันตีได้ตัวนี้แล้วก็ตรงกับความฝันนั่นบ่
ครับ
จ้านี่ก็คือสามเก้าห้าก็คือ
อ๋อ ครับ
ขันห้าเอาไว้ข้างหน้า
ค่ะ
ครับ
เดินวนสามรอบ
อ๋อ
เดินวนรอบพระสังกัจจายสามรอบ
ค่ะ
ครับ
พระสังกัจจายค่ะเห็นบ่เข้าตีพระสังกัจจายเป็นเก้าหรือเป็นยังไง
พระสังฆจายครับ
ห้าก็เก้านั่นน่ะ
เข้าก็ตีเป็นเก้า
เป็นเก้านะครับเนาะ
อืม
ค่ะเป็นเก้าหรือเป็นเป็น
ให้เสียผลตีเลยครับตีแม่น
ค่ะเป็นเก้าเนาะ
ครับตีช่วยกัน
คนพารวยตีแม่น
อืม ผลพารวยตีแม่น
ค่ะนี่ละกับบ่หนีจากนี่เด้กับบ่หนีจากสามห้าเก้าเก้าห้าสาม
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าปูบอกตั้งแต่ตองวด
อ๋อนะครับ
อย่าลืมนะคะตัวนี้
อ่า
อ๋ออย่าลืมนะครับเนาะ
อย่าลืม
เพราะว่า
เลขที่คุณวันชี้อยู่นะคะ
เพราะว่า ขันห้าต้องมีขันห้า
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ขันห้าขันแปด
ครับ
มื้อนั้นแต่งขันทั้งขันห้าทั้งขันแปด
ค่ะ
เดินวนสามรอบที่เราพากันเดินวนกัน
ครับ
เดินวนหรือมันสิเป็นศูนย์
นั่งดีเลย
อ๋อครับ
แม่นบ่ค่ะเดินวนอาจสิเป็นศูนย์ซี้นะ
ค่ะ
ครับ
ก็มาวนอยู่ตัวเก่าคือเก่าเก้า
ครับ
ค่ะ
ศูนย์สามคือเก่าหรือเขาสิแล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะ
จ้า ค่ะ
คันบ่มักห้าก็เอาศูนย์ใส่
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
แต่เก้าน่ะ
เฮ็ดโดนๆนะเอฟ
เอาโดนแล้ว
ซีบน เอฟ ซี บนให้ยงกินตัวนั้น
<chuckles>
แต่เก้าแต่เจ็ดน่ะมันมัก
ครับก็เป็นแนวทางนะครับนำมาฝากในมื้อนี้
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางของคุณวันนะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
นะครับ ของคุณวันนะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี รีบดูรีบซื้อนะคะ รีบตัดสินใจ
แต่ก็สิว่าหลายโตแท้เราเว้ามา
ค่ะ
ครับ
แต่มันบ่ได้หลายโตเพราะว่าเรามาเขียนลงสมุดแล้วเรามาเบิ่ง
ค่ะ เรามาคัดเน้นๆ
มันก็มี
มันก็บ่หลายตัวครับมันก็สับไปสับมาปู่ก็สับขาหลอกไปขาหลอกมา
ค่ะ เขา แม่นตั้งตั้งแต่ที่ที่เว้ามาแม่นบ่ปู่ก็เว้าว่าเอ้าห้าสามเก้าเก้าสามห้าแล้วก็เอ้าเนี่ยก็ห้าคือเก่าแล้วบัดนี้
ครับ ครับ อ๋อครับ
ให้แต่งขันห้า
ครับ
ธูปกำหนึ่ง
ครับ
กำหนึ่งนี่มีเจ็ดสิบดอก
ค่ะ
อ๋อครับ
เทียนเทียนห้าธูปกำหนึ่ง
ครับ
กำหนึ่งเจ็ดสิบเจ็ดสิบดอกเด้ธูปน่ะก็มาห้าเจ็ดศูนย์อีกคือเก่า
อ่า
อืม
ครับ
นั่นล่ะ
ค่ะ
ก็คือมาวนแต่บ้านเลขที่แท้นะ
ครับ
แม่สมพรก็ว่าก็สิมาออกตัวเก่าบ่เพราะว่า
แล้วก็มี
งวดที่ปู่ว่าพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดงวดว่างหั้น
ค่ะ
ครับ
ออกบ้านเลขที่เด้อค่ะศูนย์เจ็ดห้า
ค่ะ
ครับ
หรืองวดนี้สิมาบ้านเลขที่แม่ครูอีกคือเก่าเพราะว่าเอฟ
ครับ
ซี ก็ฝันเกี่ยวแต่กับแม่ครูอะนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าแม่ครูก็สี่สิบเก้าสิห้าสิบปีแล้วเด้อค่ะ
จ้า
ครับ
พ.
ครับ
ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า
ค่ะ
แม่ครูเกิด
ครับ
พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็
ครับครับ
ยังไงเช้านี้ก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณคุณวันนะครับ
คุณวันมากนะคะที่ให้
ค่ะ
ที่มาให้แนวทางนะครับ
แนวทางเอฟ ซีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่
ครับครับสวัสัดี
บ
ะ
ครับ
ค่ะก็ขอให้เอฟ
อันนี้ก็เป็นแนวทางของเกวันเนาะครับเนาะ
ซีทุกท่านโชค หมันหมานในวัน
ค่ะ
ครับ
ที่ สิบหกกันยายนห้าหกสี่นะคะ
หรือน้องหนึ่งยิ้มแล้วรวยครับ
เว้าแล้วซื้อนำเด้อค่ะบ่แม่น
ขอ
ครับ
บ่ซื้อ
ก็ขอขอบคุณ
อืม
ทุกคนเฮงๆ
เอฟ ซีทุกท่านนะครับ
ก็
รวยๆนะค
นี่
ที่ให้การติดตามรับชมทางช่อง
ะ สำหรับคลิปนี้ก็
เกวันให้
นะครับ
ขอจบ
ช็อตเด็ด
ขอให้ร่ำ
ไว้เพียงเท่านี้นะ
มื้อสุดท้ายนะ
ให้รวยกันทุก
คะ
ครับเด้อ
ผู้ทุกคนนะครับ
สวัสดีค่
ครับนี่
รวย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 
ะ
แหละของเกวันก็คือเจ็ดห้าศูนย์
นะครับ ครับสวัสดีครับ
โอ้
ห้าเจ็ดศูนย์ สิบห้า สี่ศูนย์ สี่ห้านะครับ ที่เกวัน
เป็นแนวทางนะครับที่เกวันเพิ่นได้ให้นะครับใน
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ ครับ ซื้อไว้หลายพร้อมสิบห้าครับ
โค้งสุดท้ายนี้นะครับก็
ค่ะเสี่ยเอกก็ซื้อหลาย
นำไปลงทุนกันนะครับ
ครับ อ่าตามนี้ครับแม่นเว้าซื่อๆครับเกวันซื้อไว้หลายอีหลีครับสิบห้านี่ครับกับสี่ศูนย์กับสี่ห้าครับ
ขอบคุณเอฟซี ทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามและรับชมนะครับ ขอให้ร่ำให้รวยกันทุกผู้ทุกคนนะครับรวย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 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ว่าเป็นร้อยใบก็ว่าได้ครับที่เกวันเพิ่นได้ซื้อไว้ครับอ่าตามนี้นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อสวัสดีครับ
ดีไป
อ๋อมันเอามา